สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่จัสมิน Channel นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาต่อจากรอบที่แล้วนะคะ รอบที่แล้วเนี่ยเราไปรับปากน้องเขาว่าเราจะพาน้องเขานะคะ ขึ้น Diamond 2ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าวันนี้นะคะ เราจะได้ Diamond 2หรือเปล่า เราจะได้แชมป์กันบ้างหรือเปล่านะคะ ต้องรอดูกันเลยค่ะ ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วเข้าไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ น้องเขาจะได้2ได้หรือเปล่า ไหนพี่สาวมาไหม งั้นเราไปกันแบบ3คนเลยแล้วกัน ชิวๆ
พี่ใช่พี่จัสมินไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่หรอกมั้ง
ต้องใช่แน่ๆ
พี่อยู่จังหวัดไหน
พี่อยู่จังหวัดชัยนาท
ตัวจริงหรือตัวปลอม
เราดูพี่จัดบ่อยหรอ
ก็ดูบ่อย
เออด่านนี้ด้วย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ว้าว ด่านนี้แบบปกติน้องลงไหนกันนะ
เออ ลง
ลงตรงนี้เลยละกัน
ค่ะ
ไม่น่าจะมีคน เราแบบชิวๆระวังคนนะ มี1คนนะ
อืม
เจอไหมเจอไหมอยู่แถวไหนละ
วิ่งได้ไงเจอแล้ว
เมื่อกี้มี อยู่ตรงไหนอยู่นี่ไง
ตรงบ้านตรงบ้าน
ว่า
มันยังอยู่บนบ้านอยู่เลย เดี๋ยวเรามันออกบ้านแล้วเราค่อยยิงมันไหม
ไม่
เห็นปะเห็นปะ
เออ มันขึ้นบนบ้านแล้ว
จะขึ้นเป้ารอพี่แป๊บ พี่ไปด้วย
ปี
แต่
สวย ตายเลยเหรอคะ หรือว่าล้มเฉยๆ
ลม
โห แสดงว่ามันมีเพื่อน
มัน ตัวจริงหรือเปล่า
พี่จัด ใช่ปะนี่
เฮ้ ไม่รู้
<laughs>
เราไปก่อนเลย เดี๋ยวเราตามไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย
มีคนหน่อเพื่อน
ใช่เอารถ
อ้าว
คิดว่าพี่จัดมัน
โอ้โห โอ้โห ตกเขา
รู้จัก YouTube ไหม
เรามี YouTube อยู่
ถ่ายคลิปไหม
ไม่ถ่ายแต่เราถ่ายรูปแล้วเบอร์หนึ่งชื่อเราอ่านว่าอะไรอะ
คิดทีนค่ะแต่หนูเขียนเป็นภาษาเกาหลี
แปลว่าอะไรคะ
หนูก็ไม่รู้หนูเป็นลูกครึ่ง
อ้าว
จีนมาเล
อ๋อเป็นลูกครึ่งจีนมาเลเราพูดภาษาจีนกันไหมนี่ฮาว
เฮ้ยเจอคน
อ๋อโอเคโอเคคนก็คน
เจอคนแล้ว
โอ้โห200 เมตรเพื่อนยังไปไม่ถึง นายวิ่งมาตรงสะพานได้ไหมเราจะได้ช่วยนายได้นายมีไอวอลปะ มันอยู่บ้านหลังไหนนาย โอ้เรา
พี่เอาสะโพกสีไหม
ไม่เอาค่ะไม่เอามันมีอีกตัวนึงกำลังไปนาย
เร็วเอ้ย
หลายตัวหลายตัวนาย
อ๋อ เดี๋ยวเก็บของก่อนเจ็บมาก
พันยาพันยานายพันยาก่อนนาย
พี่มาเอายาตรงนี้
ไอตัวม่วงๆมันยังอยู่นะ แบบนายชอบให้ในแรงมันชุบได้หรือชุบไม่ได้อะ เฮ้ย
พี่ไม่เคยขึ้นแกน
โอ้ย มันชุบเสร็จแล้วอะตรงเนี้ย ทำไมมันยังล้มอยู่อะ
เคยขึ้นแกนไหม
พี่หรอพี่ยังไม่เคยขึ้นแกนเลย
เล่นอีกรหัสหนึ่งเหรอ
เฮ้ยเรามีรหัสเดียว
ไม่เชื่อพี่หรอก
เราดูเป็นคนไม่น่าเชื่อถือขนาดนั้นเลยเหรอเราจะไปตุกตุกจริงดิ
ใช่
อ่ะโอเคถ้าเพื่อนว่าดีเราก็ว่าดีปะ ไปด้วยกัน
เสียงบีบแต่
ใครจะเป็นคนขับนายเป็นคนขับปะ มา นายว่าดีเราก็ว่าดีอะปะไปด้วยกัน
พี่เล่นในคอมใช่ไหม
พี่เล่นในมือถือ
โอ้พี่อยากจะ หนูโทรบอกเพื่อนนะเนี่ย
โทรบอกเพื่อนฟ้องเพื่อนด้วยไว้ระวังคนน้องระวังคน เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนน้องระวังเข้าบ้านก่อน
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ตรงนู้นมีไหมอ่ะ
ตายไหมตัวเอง
ล้มหนึ่งแล้ว มันข้างบน
กระสุนแบบกระสุนเราหมดแล้วอะ
เอาไหมเดี๋ยวหนูเอาให้
เออเราไปดีกว่าปะไปกันดีกว่า เฮ้ยเรามีแววจะแชมป์แล้วเนี่ยเหลือแค่4 คนเอง
มีคนข้างหน้า
นี่เราเองเพื่อนนี่เราเจอคนเราเจอคน
มันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงเราเลยหนึ่งตัวเธอนายชุบได้ปะความหวังของทีม
ตาย
ไม่น่าจะชุบได้แล้วเอ้า
ตายขึ้นในมสอง
เดี๋ยว นายเป็นไรตายก่อน
ในมสองแล้ว
โอ้ของคนเยอะเลย
นายเป็นอะไรตายเมื่อกี้ นายเป็นอะไรตายบอกเรามาก่อนต้องเรา3คนนะนาย Diamond 2แล้วเนี่ยเฮ้ยเรา rank Diamond 1เนี่ยเราเป็นน้องนายเนี่ยเห็นปะเนี่ยนาย Diamond 2เนี่ยเราพาขึ้น Diamond 2มาเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปอาบน้ำทำการบ้านแล้วเรามีการบ้านเหลืออีก10หน้า
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะแอบเขินนิดๆเวลามีคนจำเสียงเราได้ <laughs> แต่สุดท้ายแล้วนะคะเราก็พาน้องเบอร์3น้อง7ขวบของเราเนี่ยไป Diamond 2ได้แล้วนะคะก็แอบคิดอยู่ว่าจะพาน้องเขาไป Heroic เลยดีไหมเพราะน้องเขาไม่เคยไป Heroic เลยอะทุกคนเพื่อนคิดว่าไงคะถ้าใครอยากให้จัดนะคะหาทีมจากในแชทโลกแบบนี้อีกนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะว่าจะยังไงกันต่อดีสำหรับวันนี้เดี๋ยวจัดคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยล่ะ